ข้อ 3 สถาบันการเงินที่มีบทบาทในการระดมเงินออมมากที่สุดคือ ตอบข้อไหนกันมา คอควายธนาคารพาณิชย์ อ่ะตัวแรกเลย ธนาคารออมสินเนี่ยสำหรับให้ประชาชนที่มีเงินน้อยฝากได้ หรือว่าผู้ประกอบการรายย่อย ฝาก ดังนั้นเงินฝากก็จะน้อยไม่ค่อยมากเท่าไหร่ ส่วนโรงรับจำนำเนี่ยก็จะแค่เพียงรับฝาก อะไร รับฝากของไว้แล้วก็มาถ่ายเท่านั้นเองนะดังนั้นเงินก็น้อย ธนาคารพาณิชย์ก็รับฝากเยอะเพราะว่าธนาคารพาณิชย์มีหลายธนาคาร จะเป็นชนชาติไหนก็มาฝากได้ ส่วนธนาคารแห่งประเทศไทยชื่อใหญ่นะ แต่หน้าที่ของธนาคารแห่งประเทศไทยคือรับฝากเงินเฉพาะรัฐบาลกับรัฐวิสาหกิจเท่านั้น ในขณะที่ธนาคารพาณิชย์มีหลายธนาคารและธนาคารพาณิชย์รับฝากจากประชาชนในประเทศเยอะแยะมากมายเลยดังนั้นเงินออมมากที่สุดก็ต้องคือธนาคารพาณิชย์ มีกรุงเทพกรุงไทยทหารไทยกรุงศรีอยุธยาพวกนี้เยอะแยะมากมายเลยรวมอยู่ในคำว่าธนาคารพาณิชย์ คราวนี้เธอรู้ไหมว่าธนาคารพาณิชย์ เนี่ยเขาได้รับเงินฝากมาแล้วเขาเอาเงินไปทำอะไรต่อ ปล่อยกู้ แล้วทำอะไรอีก ธนาคารพาณิชย์หน้าที่หลักของธนาคารพาณิชย์เนี่ย รับฝากปล่อยกู้อีกอันนึงก็คือ อ้าว แล้วปล่อยกู้กับสินเชื่อไปอันเดียวกัน อีกอันนึงก็คือรับแลกเปลี่ยนเงินตรา แลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศอ่ะ